ก่อนแม่ได้ไปอบรมตอนในช่วงนี้เคลื่อนออกมาในนู่นต่อได้แล้ว นี่อยู่กับคนแม่ไงอุ้ยแต่
แต่หน้าแม่งอยู่เป็นจริง ห้องน้ำก็ไม่จ่ายบริการมันไม่เวิร์ก อยู่ไม่ถูกฟังไง ตั้งแต่เดินมาได้วันแล้วนี่ ได้ที่ประเปดไม้ประตูนี้ ชีวิตทั้งปีเลย
ค่ะ หลังจากท่านเจ้าวาดสร้างห้องน้ำตุ๊ดทอมขึ้นมาเนี่ยค่ะ ชาวบ้านเขาอือฮาเขาพูดถึงกันยังไงบ้างคะ
ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของญาติโยมนะเพราะว่าวัดสาริการามของเรานี่ก็ต้อนรับญาติโยมหลาย อายุหลายเพศหลายวัยที่มาทำบุญที่วัดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเป็นตุ๊ดเป็นทอมก็มาที่วัดนี่ก็จะได้รับความสะดวกสบาย ในการใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทางการ ศาสนาในพิธีทางศาสนาสวดมนต์ทำวัดทำวัดเช้าทำวัดเพล รวมไปถึงว่า ห้องน้ำ มาห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำแบ่งเป็นประเภทไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดเป็นทอมหรือเป็นหญิงเป็นชายก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนห้องน้ำหญิงก็จะอยู่ด้านนู้น รวมถึงห้องน้ำทอมก็จะอยู่ด้านนู้นใกล้ๆกับห้องน้ำผู้หญิงด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายก็จะมีห้องน้ำตุ๊ดอยู่ ความจริงเราก็ไม่ได้แบ่งแยกเพศของญาติโยมแต่ว่าเราก็เว้นวรรคไว้เพื่อให้ญาติโยมได้ใช้ห้องน้ำอย่างสบายอกสบายใจมาทำบุญที่วัดแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ กันทุกฝ่ายรอบด้านไม่ว่าจะเป็นโยมเพศไหนก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำได้ ด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำของผู้พิการก็จะมีห้องน้ำของผู้พิการอยู่
ค่ะแล้วเวลาทอมกับตุ๊ดเขามาจริงๆเนี่ยเขาแยกไหมคะว่าเขาจะเข้าห้องน้ำตุ๊ดทอมหรือว่าเขาเข้าทั่วไปอะคะ
ก็ใจอย่างที่มีป้ายอยู่ เราก็จะมีป้ายติดไว้ให้ชัดเจน
ก็คือตุ๊ดก็มาเข้าห้องน้ำตุ๊ดเลยกระเทยก็เข้าห้องทอมก็เข้าห้องน้ำทอมเลย
จ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นอยู่ในทางสื่อต่างๆโยมญาติโยมก็ไม่ได้ เหมือนสมัยก่อนที่ว่าจะเป็นตุ๊ดเลยจะต้องแอบว่าเป็นตุ๊ด แต่ว่าสมัยนี้ก็
เปิดเผยเลยเข้าห้องน้ำเปิดเผยเลย
จะใช้ห้องน้ำเปิดเผยเลยเพราะว่าญาติโยมที่มา
ค่ะ
ก็จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นปกติ ก็จะ สังเกตได้ชัดเจนจากการแต่งตัวเพราะว่าบางทีพระอาจจะรับของจากญาติจากโยมก็จะต้องมีการพิจารณาว่าอ๋อนี่โยมผู้หญิง จะต้องมีรับผ้าประเคนโยมผู้ชายก็ไม่ต้องใช้ผ้ารับประเคนส่วนโยมที่เป็นโยมตุ๊ดเราก็จะดูได้ชัดเจนจากการแต่งตัวของเขาเวลาก็มาใช้ห้องน้ำเขาก็ใช้เป็นปกติเพราะว่าเป็นห้องน้ำของเขาอยู่แล้วก็มีความภาคภูมิใจว่าเรา ต้อนรับเขาไม่แบ่งแยกแบ่งเพศสามารถที่จะมา วัดเราได้มาวัดสาริการามได้ใจบริการห้องน้ำสวดมนต์ทำวัดก็จะเป็นปกติเหมือนญาติโยมผู้หญิงผู้ชาย